เท้าแถวบ้านฉันสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะโอ้เลยเดน,นี่เขาจะไปตีเข้าเขายัางบุเลาเถื่อนนี่ก็ยอะดูก็ยังเลยโอ้ก็จะไปสวน,น่าสันเรามาซ้าไว้บนนี้เห็นบออันนี้ห i t คลองประเพณีของอาคาที่สืบทอดกันมาด้วยทุกคนเด้อ อ่ะแบบนี้ทางอัมพรด็อกเตรอตร์ก็มาสักมาสักยาให้สบายดีสบายดีตอนเศร้าสบายดีซุปซุกนเดินยินดีทุกคนเขาเคุณสองพีน่นอค่ะเกิลเนาะตอนนี้คือเมื่อตืต่นมาในตอนเศร้าของมืออากาศเย็นหนาวเนาะหนาวนะคะวันนี้หนาวนะคะก็ประมาณ16องศาเนาะจีว่าหนาวแห้งๆกับโบแต่ก็นหนาวอยู่ด้ เออตอนนี้คือเมตโตจะพาทุกคนไปเบิง่งออประเพณีของอาคาเฮาเนาะซึ่งจะเป็นประเพณีความเสื่อถือของอาคาเฮามาแต่พุ่นดึกดำบรรเนาะสืบทอดกันมาออบางคนที่โบ้แมนศาสนาออผีหรือว่าศาสนาบรรพบุรุษนั่นเองเนาะกับโบเสื้อก็บ่เป็นอย่างเนาะแต่ว่าแบบมันเรื่องอันประเพณีนะมันขึ้นกับเฮาว่าเฮาจะเสื้อ หรือโบเสือนะทุกคนมันมันมันก็าย่คือกับอ่าหลายศาสนาบางศาสนาที่ที่เขาจนับถึงเขาก็แบบหูซึกว่าอ๋อมัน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 บ่ค่อยเสื้อนะแต่ว่าเออมันก็สุดแล้วแต่ใจเฮานาอโอเคเป็นอะไรเราพาทุกคนไปเบิ่งเหตุการณ์ของมือเศร้านี่เนาะแล้วก็หูซึกว่ามีเมเท่าเขามาซักยาได้มันไว้ในมือนี่นะเขาเป็นยังขาเอาเป็นครเออสบายเอเป็นใข่แล้วก็ให้นะพรมาซักยาเนาะแม่ป้าเฮา เข่าแล้วเด้แล้วก็เริ่มเข้าสู่ฤดูนแล้วด้อเจ็ดสิบบาทเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วสุขภาพเฮากะปรับเปลี่ยนบ่ทันเด้เพราะว่าเขาเจ้าเป็นวัยวัยวัยเฒ่าผู้อาวุโสอ่ะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นวัยเฒ่าเนาะวัยเฒ่าก็แม่นหั่นแหละแต่ว่าเออผู้อาวุโสเนาะก็เลยว่าเออร่างกายเขาปรับเปลี่ยนบ่ทันตามฤดูกาลคือแบบวัยวัยวัยรุ่นคือเฮาเนาะขนาดตัวตัวยังแบบปรับบ่ทันเลยเจ็บออดออดแอดแอะตลอดเนาะ เออเป็นังไรเราพาทุกคนไปเบิ่งน้ำกันไ่ต้องอาจจะพาทุกคนไปนาเดนะเพราะเขาเดไปเอาเข่าอยู่นาแล้วไหมเนาะเออโอเคเป็นังไรไปกันมื้อนี้แม่เท่าจะออกอ่ะบุสบายเนาะท่านท่านนางอัมพรด็อกเตอร์ก่อมาสักมาสักยายให้บัวฮะวันนี้ตอนเช้ามื้อนี้ที่บ้านฉัน นี่น้ำเกลือโมยุ่ถังงาโมยซะตัวตอนเช้าวันนี้หนาวมากค่ะทุกคนอันนี้ก็คุณอาฉันเพราะว่าเอออยู่บ้านบ่มีผู้ชายเพราะว่าน้องๆไปตัวไปเบียกไปการอะไรทำไมหมดเนาะนี่ก็แม่ฉันสสวัดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ก็ที่บ้านวิโตจะมีพิธีนิดหน่อยตามประเพณีนะคะทุกคนก็เลยว่าต้องได้ใช้หรือว่าได้หาต้องต้องมีผู้ชายถึงทำได้รองนี้นะคะต้องเป็นโอ้คือว่าโบมีผู้ชายก็แลว้วแต่อยู่บ้านเนาะแต่ว่าเฮามีธรรมเนียมหรือว่าประเพณีที่ต้องเฮตตามเฮดตามคลองเ่ะทุกคนก็เลยว่าอมิโตต้องได้อาศัยอาตลอดนะ อาวเนาะนี่ก็เลยว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าเป็นที่เฮียบห้อยฮาก็ต้องมาเฮ็ดพิธีตัวนี้อาคาะเอนว่าเอาว่าเอกอาคาอายุวเลยเจิพี่โควบรก็อายุวกเออ่อไม่ยบยัะไม่ยืบอาจจะเปี่ยนกอเ่าค่ไหคือว่าเอาอายุข้น่ามิหวอยุข เนีพองเอาอืมแค่ๆคือว่าเขาเห็นตัวนี้นะเห็นบอกทุกคนตัวไม้ฮนะแล้วก็เอาเอาเนวพันของเขามาใส่ไว้อยู่นี่หลังจากที่อ่าหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวอันเข่าเป็นที่เหยี่ยพอยเขาก็ต้องอืมเขาก็ต้องอันเดี๋ยวไปเอาแนวพันของเข่าที่เขาอันเก็บเกี่ยวแล้วฮะนะมาใส่อยู่นี่เพราะว่าอันปีหน้า ก็คือปีปีทัดปีทัดมาอันต้นเขาไปปลูกเขาไ้เขาไานายอย่างนันนะเขาก็ต้องเด้มาเอายูนี่ไปปลูกนะมันเป็นพิธีเนาะเอาเอายูนี่แบบไปปลูกให้มันแบบเออตามพิธีนะทุกคนเอาเอายูนี่มาไปปลูกก่อนนะทุกคน,นเป็นตอนเช้าวันนี้หน,น,น,นามวมากค่ะ

อ้ยฮึเฮ้ยมันเขานะมันเขาวันนี้ตัวผมไม่วันวันวะผมตัวยาอยู่ยานั่นผมไม่ได้เขมรจริงอ่ะมันเป็นเหตุเป็นครองนะทุกคนของอาคาเฮาเนาะบาเสือกับเบาได้เพราะว่าเพราะพราแม่เฮาเป็นอาคาเดียวเนาะก็เชื่อนั่นแหละแบบเออเขาเสือเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวเขาว้านาเข้าไฮแล้วแล้วเขาก็เอาแนวพันหันมาใช้ไว้อยูน่นี่แล้วก็ปีหน้าเฮาไปเริ่มไปปลูกเขาไฮเขานาก็าาามาเอาอยู่นี่ไปปลูกนะ นั่นแหละอันนี้ผักหอมปลอมชิไมไปตัวปลกอันอเธอแล้วค่ะนะมันปรงมาซ้ำนี่เนาะเมื่อไหร่ฉันจะเก็บกินได้เนี่ย บุญวุ่นหน่อยนึ่งเนาะตอนนี้คือประตูจะพาทุกคนไปเอาเข่าเซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวเราห่อไปเอาอยู่หัยุหัวหลังจากที่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเข่านะเขาให้เป็นที่เียค่อยเนาะเขาจะได้ไปเอาเข่าที่ยังเหลืออยู่ในหันมาเป็นมาเห็ดเป็นแนวมือถ่ายอยู่หัวน้องเออเมื่อนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวมือสุดท้ายอยู่เุหันประตูเนาะแต่ว่าคนอื่นนี่บู๊โถเธอแล้วแต่ครอบครัวใด่ครอบครัวละเอาไปเอาเข่าอยุหน้าเฮาแล้วก็มาป้อนใส่บอลนี่บอลที่เฮาไปปักเมื่อกี้นะเดี๋ยวปตูพาไป เอาขึ้นไปเทิงเราเนาะไปนายไปตู้กันโอเคกึ๊ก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 บนตอนเช้าที่บนดอยอากาศเย็นมากมากค่ะทุกคนว้าคุณอาชใช่นนะคะ ส่วนยางพลาไม่มานานมากค่ะเริ่มตึบอีกละหย่าเริ่มตึบอีกแล้วทันผุ้งสมวิเลยก็จะไปสวน่าสั่น ตอนเช้าวิวตอนเช้าปาปาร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 ะป่าปาราราะราปาปาราราปะราปายังมีหน่อยนึงที่ตัดปุลย้ยนี่บนนี่นะมัมีคนมาตัดสวย เช้าๆหนาวมากเย็ยนมากาโอ้ลงหวยไปโอ้ยลงดอยไปอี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 เส้นขาเบื้องเดียวมีคนซ้อนข้างหลังด้วยเก่งหรือเปล่าปาปาร่ามีน,นาเราถึงแล้ว ปปรปร,ปรถึงแล้วถึงแล้วท่านผู้ชมเลยนี่เขาจะไปตีเข้าเขายัางบ่แล้วเถื่อนอืมพาทุกคนไปหาคนอากันยุม่มาข่าแล้วนะเพยียาาโอ้เขาบอกว่าเขาไปกายเลยนะนี่ทั้งพี่ คุณเขาทำพิธีการมาเอาแนวพันุข้าวที่เราได้ปลูกไว้ในนี้นะคะซึ่งไม่ใช่ซึ่งบบเมนเอาจากไฮหรือว่านาอย่างทั้งนั้นเนาะมีบอนหนึ่งแบบนี้นะทุกคนบอลน,นี้ก็จะเป็นบอลซักเซดขึ้นกันสำหรับสนนผออาคาเฮาก็จะนับถือแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นบอ่มันเป็นน้อยเดียวสุดๆหรอก เขาอันนี้เขาจะเอาจากอยูไฮหรือว่าอยู่นาม,มาปลูกไว้อยู่นี่ฮะนะแบบนี้นะมันค่อนข้างมันมันก็ค่อนข้างว่าซับส้อนวุ่นวายหน่อยน่เนาะทุกคนซับซ้อนหิด <c> ข <oughs> องประเพณีเดอรู้เจอเจอเท่าห <c oughs> <c oughs> ัวรัวเจอตัวเป็นอะไยเอาเขาแท้แท้มานะเข้ากับไข่ อาคารจะเอินวิธีนี่ว่าหกโบอยอูเปียงนะทุกคนนะ หลังจากที่เขาเอาเข้ากับใครมาไว้อยู่นี่หน่อยหนึ่งเนาะเขาก็จะเอากลับไปแล้วก็ไปให้พี่น้องแบบญาติกูลเขาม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 าซีมมากินอันตัวเข้ากับใครเนี่ยเขาจะเอากลับเขาจะเอาแต่บอนี่แหละบอมเนตัวเม็ดเข่าเนาะทุกคนเนาะเออเอาตัวเม็ดเข้าได้ปะ เข่าได้ฮะอยู่ในตุกนะจะเป็นเม็ดเข่าได้นี่ก็เอาตัวชีฮาได้ปักไว้ฮะเออมาบนนี้เห็นแบบนี้แล้วก็กลับได้ค่ะที่นี่สถานที่ไน่ไ้เปที่นี่รับรับคนวันนี้อ่ะูหทุก้ังอ่มต้นไะคนั่นต้นไม้ต้นไม้ตอะไม อัาับถ้าครับก็บอกอยู่เปียเลยเถอะอันนี้จะเป็นมะก,กอกนะทุกคนเห็นบอกโอ้นี่อันนี้จะเป็นต้นของมันนะคะมันตกหล่นมาไม่มีเวลาเก็บค่ะเดี๋ยววันหน้าก่อนจะมาเก็บนี่เห็นบอกโอ้หมากหลายได้ไปนี่นะนี่เห็นบอกเดี๋ยวมือใดมือหนึ่งตัวจะพาทุกคนมาเก็บเอา นี่ขอกลับดีกว่ากืเลไปตางไปตางยางพลาจะถึงหมู่บ้านอาคาแล้วทุกคนจะเห็นเนาะตอนเศร้าของของบนดอยก็จะประมาณนี้เขาก็ไปให้ไปซอันตามฤดูกาลนี่ก็จะเป็นหมูบ้านอาคากปเ,เลย ต่างอย่างว่าสั้นเอ่อไม่ต้องต้องได้จอดอยู่นี่รูปโปรไฟลนี่พออยู่บอนี่เขาจะเขาจะมารายงานบอนี่ซึ่งเป็นประตูทางบ้านเนาะทางเข้าบ้านเอ๊อออกมาแล้วได้ไต่ทำไม่ได้มาแยมเลอ่ะเขาบอกว่า เราบอกว่าเราจะขึ้นไปก่อนอเพราะมันเป็นดอยประร้างอันจอดนะตุลาเราเราจะมารอคนอาที่นี่นะคะอ้บันเฮามันก็ะซัมบันเฮานี่แหละทุกคนตะเว้นก็ออกแล้วเนาะ ขึ้นภูลงดอยแบบนี้แหละโอ้วิวตอนเช้าแถวบ้านชั้นสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะโอ้วหมอกเต็มเลยด้น้ำหมอกเต็มเลยได้เห็น,หดน,น,นสดชื่นมากค่ะโอ้ โอ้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 จอดลงนี่ฮะเออเออเออคุณคุณอาบอกให้ไปทางนั้นคะ่ะที่ธรรมาชาติตอนเชา้าไก่ต้มไก่ไหมคะพุนต้มไก่ไหมคะไก่สวยๆทั้งนั้นเลยคะ่ะ นี่จะเป็นเข้าที่เฮาไปเอามาเมื่อกี้เนาะทุกคนเขาจะก็จะใส่ฝาอัดไวด้ดีๆแน,น่นๆแ,แบบนี้แหละนี่บ่ห้หนามบ่ห้ลมบ่ห้เอียงเข่าเลยเรามาใส่ไว้บนนี้เห็นบออันนี้ฮิตคองประเพณีของอาคาที่สืบทอดกันมาด้อทุกคนเด้ออ่ะแบบนี้เออ นี่ค่น่าจะเสร็จแล้วเยี่ยมานี่นแบบนี่เคทุกคนตอนนี้คือมือัวกลับมาเหือเนาะอีเม่เห็ดอันนี้ไว้ต้องไเขาเอิอย่างอีแม่อาขานะสบเสบะอ๋อสบเบะสเบะคนแหละเราได้กินของ กินข้าวอัมแม่แซนอย่างเลยใช้ผักหอมกระเทียมมันไม่มีผักหอมเลยมีแต่พริกกระเทียมแล้วก็กระชิคายกินข้าวก่อนนะจะจะได้ดูแลคุณป้าด้วยนะคะจะคอยรู้ให้ว่าจะคอยเบิ้งให้ว่ายาท่านะ ควนอวนควอนซาด้วยแหละนะเพราะบางทีในหมอเฮ็ดให้อาจจะอาจจะวายเกินไปที่ไม่เท่าจะฮับได้ก็แบบเออโบได้หน่อยไหมเนาะ mm. ไมยดูเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่เท่าคันมาซักมามานอนอยู่ข้างใโตัวเราก็ให้อันนภพรซักยาให้อยู่เงินหน่อยไหมเนาะออื mm. ทำไมเขาไม่อยู่บ้านเขาคะ่ะ mm. ให้เพนยอยอนะจเลยมั มันมีคนดูแลอืมไม่ถามกันเลยว่ามาให้เฮาดูแลหน่อยไหมเนาะอ,อันนี้จะเป็นกุ้งกุ้งเทมปตัวสั่งมาแต่อัน,นหมดอึเป็นขอกันนะอันนี้จะเป็นของโปรดของฉันเลนนะะเยนะคะสะเบียน้วะค่ะเจออื่นมาสะเบียมันจะเป็นสินมุกไหมคนฝากฟักมาฝากเขาไปมุกฝาก,ฝาก,ฝาก,ฝากสินแล้วก็ไปม,มุก ลายนี้ไม่เคยอยู่เฉยๆค่ะไม่รู้ว่าไปที่ไหนอีกอ,อ่ะกะเ็ยกเยือดก็เยือดเข่าวกำลังแปลงเฮือนว่ะสันโอ้ลงดอยไปได้ฮันเดี๋ยวเราจะพาไปเบิงเนาะตอนนี้อยู่น้ไม่เท่ากันนะใช่เวลาเป็นเมื่อพุผลในการสักยาสองขวด นี่ตอนนี้ก็ไม่เท่าก็กลับแล้วเนาะนี่เขาก็จะตะอะไรทำไมโทนเนาะเท่าแล้วดิก็เจ็บเปนน็นเนาะมาตัวก็อนอนเฝ้าเิ่นเม,มือเลยว่าจะไปซวยเขาเหตดเหือนนาแมก่กะบ่เกิดเนาะ